สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อัปเดตจากคลิปแหน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ <coughs> โอ้ย เสียงพี่น้องนะครับ ก็ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดบ้านต่อนะครับ เฮ็ดในส่วนหน้าบ้านนะครับ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็มานะ นอนแล้วก็ตื่นหัวหยงหัวหยองอยู่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดหยังนะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยก็สั่งอิฐหินปูนทรายมานะครับ สิเฮ็ดฮั้วหน้าบ้านนะครับ นี่พ่อใหญ่เพชรนั่งให้กำลังใจนะครับ <coughs> โอ้ย เสียงไม่ดีขึ้นเลยนะครับ มีแต่สิแหบไปหน้านะครับ เฮ็ดฮั้วหน้าบ้านครับพี่น้องนะครับ ทำรั้วหน้าบ้านนะครับ เพราะว่ามันบ่มีฮั้ว คุณพ่อลาวก็เอาผ้าสแลนดึงบัง หมามันเข้าไปเยี่ยวใส่ในบ้านนะครับ ก็เลยเฮ็ดฮั้วให้เพิ่นนะครับ
มันบางแล้วเป็นบ่ได้นะ
เฮ็ดฮั้วใส่ประตูให้เพิ่น ก็ทุบปูนเก่าออกครับ นะครับ ฮะ
เสียงเห็นลมเสียงมันดังแค่นั้น
<laughs>
โอ้ มีเสามาตั้งที่ตัวนึง
เออ ครับ ก็ทุบปูนออกนะครับ ทุบปูนที่เทออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ
มันสิล่ม โอ้
เทเสา ยังหาเบิ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวคงสิกลับบ้านแพงกลับมา ก็คงสิแล้วแล้วนะครับ ส่วนทางด้านฮั้ว รั้วบ้านนะครับ ครับ สั่งอิฐหินปูนทรายมาเพิ่มนะครับ ในบ้านก็คุณพ่อเพิ่นอยู่นะครับ นอนเบิ่งทีวี เพิ่นอยากให้เทอันเพิ่มไปตรงหัวเฮือนให้ก็เฮ็ดให้เพิ่นนะครับ หม่องเพิ่นนึ่งข้าวนะครับ ต่อเติมพี่น้อง บ่แล้วเป็นง่ายดอก ทางข้างบนก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ไปแล้วพี่น้อง ไปเลาะทางไหนบุบัน
เฮ้ย เฮ้ย เอานี่มาข่อยแน่ พ่อใหญ่เหลิม เอา ข่อยสิบอกเจ้า
อิหยังเด่น
เอาเงินน่ะ
ไปแล้ว แม่รวยเอิ้น สองเฒ่าเฝ้าเฮือนครับ เพิ่นอยากได้ฮั้ว แม่ใหญ่รวยอยากได้ฮั้วจ่ม เลยเฮ็ดให้เพิ่นครับ
เลิกอยู่บ่นี่
<laughs>
บ่นะ ไปในนี้นะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่น้อง คุณหมอมาฉีดยาให้ฮอดบ้าน
พอแล้ว
พี่สาว สก.
พอแล้ว
พี่สาวสกล
พอแล้ว
จะพอแล้วอะไร เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนพี่น้อง แม่ใหญ่หมีก็อ้วน ตัวละยังบ่อาย
ออกกล้องหนูอ้วน ตัวจริงน่ะไม่ได้อ้วน
เออ
พอแล้ว พอแล้ว
ขอบคุณครับ เบิ่งเพิ่นขนยามาฉีดให้ ยาแก้หวัด ทางหน้าบ้านก็เฮ็ดฮั้วกันไป
ก็
ครับพี่น้องนะครับ พี่สาวก็กลับแล้วนะครับ กินข้าวยามมื้อแลง ยายโจ้มาเฮ็ดสู่กิน เมือแล้วนะครับ มากินนำกับเอาของไปส่งโกดัง เป็นเซลส์ขายของ ลองเบิ่งนะครับ เฮ็ดกับข้าวไว้ให้พ่อกิน ก้อยเนื้อกับตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง หามาให้ปู่กินนะครับ หาให้ปู่ให้พ่อกินแล้วก็เมือแล้วนะครับ เริ่มได้กินข้าวพี่น้อง นั่งเหยียดขากิน <laughs> มะม่วงสุก <coughs> มาจากกรุงเทพฯ อิ่มจ่อย ก้อยเนื้อ
แซ่บอยู่บ่ฝีมือลูกชาย ผักเอาออกจาก เฮ็ดมาลูกคุกขุน อันนี้เขาบ่ได้อุ่น เอา ใส่กรอกพี่สาวเจ้าเอามาเด้
โอ้
พี่สาวผู้ลาวเป็นหมอน่ะ แม่ก็ยัง เพิ่นก็ยังว่าพี่สาว พี่สาวอยู่
แม่ยา
ฮะ
พี่สาวสกล เอาไส้กรอกมาฝาก
ไส้กรอก
เมือแล้วพี่น้อง เพิ่นมาฉีดยาให้
เขาฉีดยาแล้วก็เมือ
กับยาพ่นยา ถืกยามันจะสิหลับพี่น้อง เพิ่นว่ามัน เพราะว่ามันเป็นผื่นขึ้นอยู่นำแขน เพิ่นว่าเจ้าต้องแพ้อิหยังสักอย่าง ก็เลยฉีดยาแก้แพ้นำ ฉีดแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยทีนี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังง่วงอยู่ มืนตาก็บ่ขึ้น
ขับรถ
ยาแก้แพ้นะครับ
ว่ามันซื้อรถ
กลับแล้วนะครับ
แก่แก่
จะบ่ตื่นเลยยามโจเที่ยวเข้าไปปลุกอยู่สามรอบ
มันย้านมันบ่ได้กินข้าว มันสิเมือ
นี่นะครับพี่น้อง ส่วนทางด้านรั้ว เทเสาเอานะครับ ช่างมันว่าเทเสาเอาจั่งจับเหลี่ยมง่ายเพิ่นว่านะครับ จักมื้อแล้วนี่คิดว่า จักมื้อ
ละ 7-8 มื้อพุ้นละหมอ
บ่ได้เร่งดอก ถามมึงซื่อๆ สำคัญบ่หนีปากันก็พอ <laughs> สำคัญบ่หนีปากันก็พอนะ โอ้ย หมอลำหนีปาไปไส หมอลำก็คือเก่าหั่นล่ะ ไปก็ไปสองสามมื้อก็ลบมาคือเก่าหั่นล่ะ ฮะ
ใต้ตีนเสา
โอ้นี่บ่
เริ่มต้นใช่เริ่มต้น
เขาเอิ้นอิหยังไม้เมียดบ่แนวนี้
เออตะแกรง
ใส่เหล็ก3ครับพี่น้องนะครับ เหล็ก3เต็ม
เลยน้ำเนี่ย
โอ้น้ำบ่
กูนึงก็พ่อ
มีเหลือว่าเอาน้ำถิ่มใส่บ้านนี่แล้ววะ
ต้องนี่แหละ ของเก่ามันนี่แหละ
ออกใส่ <coughs> อ๋อที่เอานี่วางทับไปจังเทคานใส่จังซี่บ่
มันออกมาอยู่ของข้านได้นะ
ท่อนี่บ่ปลายท่อนี่บ่
มาของเก่านี่ละ
น้ำเทียม น้ำท่อนี่บ่
แม่น
อันนี้เทศ
อยู่ใต้ โอ้มันก็คนละ
เทศมันคือตะแกรงตีนไว้ที่นั่นน่ะตัวมันเฮ็ดให้เขาอยู่ก็ได้เด็กน้อย
อืม
แล้วพวกไห้พวกมันโค้งเห็นเขานี่นะ
อ๋อ
มันกุ้ง บ่มันผ้าหมวยมันแน่นดี มาตรฐาน มันเสียทุกคำเรียนเลย
<laughs>
ข้าหัวก็ดีทำมาเลย มันรับประกัน เขาไม่เห็นฝนตกแห้งๆตกหรอบ่ ตอนฝนตกแห้งมันเขาเห็นมันตกหรอบ่มาแต่ ปีนังคาให้เด่น ตกเลยเนาะ เอาปีนังคาไม่ตกฝนตกแห้งนะ
โอ้ยเห็ดตัวเนาะ
มันหัวบ่ล่ะบัด
ครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวถามคนที่ละผู้คนหนึ่ง
ที่
หัวผ่าน
ทำยังไงที่ละ
มาแห้งได้เหมือนมันแห้ง
โอ้เทหนาอยู่เด้พี่น้องนะครับบ่มีโงยนะครับ บ่มีโงย
แห้งมันก็เข้าเดี๋ยว แก่งแล้ว สูมือบ่ได้แล้วมือมันแห้งพร้อมร่มพอ เอา คนบ่อยาก
พี่น้องนะครับจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหัวหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวถ้าเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับพี่น้องนะครับ เริ่มแล้วนะครับสำหรับ หัวหน้าบ้านเฮานะครับ
ตีนช้างใหญ่บอกเข้าไปเลย
เอาพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามขอบคุณความรักความแพงพี่น้องจากทุกหม่องทุกบ่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับก่อนคลิปหน้าคลิปต่อไป พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อนะครับอย่าเจ็บอย่าจน นะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับรวยเงินทองรวยสุขภาพ ที่ดีนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม